วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติ เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับ ระหว่างฝ่ายแดงบัสเตียนมักซี่อายุ 21 ปีจากประเทศฝรั่งเศส กับฝ่ายน้ำเงินอาครามโอซิบิชอายุ 22 ปีจากโมร็อกโกวันนี้ฝรั่งเศสกับโมร็อกโกมาเจอกันนะครับ มักซี่ในสูง 176 เซนติเมตรชกมา 18 ครั้งชนะ 13 แพ้ 5 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนอุชินี่สูง 164 เซนติเมตรชกมา 4 ครั้งชนะ 3 แพ้ 1 ไม่มีเสมอครับมวยคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะครับ ฟังกติกาจากกรรมการก่อนแล้ว ก็มาเริ่มดูยกที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้ฝรั่งเศสกับโมร็อกโกมาเจอกันนะครับ มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ฝรั่งเศสหรือโมร็อกโกดูยกที่ 1 เลย เป็นอุชิเดินเข้าไปเอามักซี่เตะมาก่อนเลย อุชิเตะขึ้นเหมือนกันโอ้เตะสูงแล้วเสียหลักล้มลงไปอุชิ ขยับเข้าไปไหม อุชิยึกยักอยู่ มักซี่ก็รอสวนมักซี่ที่มามักซี่ ก็เตะไปหมัดไปเหมือนกันอุชิ ขยับเข้าไปอย่างเดิมนะครับยังเป็นฝ่ายลุกอยู่ มักซี่ก็วนลงไป ยับไปกรรมการบอก เอาเตะวืดไปอุชิ มักซี่ก็เตะคืนเหมือนกันหมัดหนึ่งสองไปมักซี่ อุชิก็ยึกยักอยู่นะครับ อายุใกล้เคียงกันเลยนะครับ21กับ22 ปีนะครับเอาต่างคนต่างเตะนะครับ อุชิยังขยับเข้าไปอยู่เอามักซี่เตะวืดไปโดนหมัดสวนเลยโอ้มักซี่อุชิเตะสูงหมัดไปหนึ่งหมัดหนึ่งสองหมัดสองไปอุชิโอ้รัวหมัดเลยนะครับมาเป็นชุดเลยโอ้ แทงเข้าไป เอา กดคอไว้กรรมการก็แยกมาแทงเข้าไม่ได้แยกมา โอ้มาเป็นชุดเลยนะครับอุชิ ยังเป็นฝ่ายอุชิเดินบุกเข้าไปอยู่เตะวืดไป มักซี่เดินออกมาแล้วครับออกมาจากมุมแล้ว ยับไปของอุชิ ต่างคนต่างเตะประสานแข่งกันเลย มักซี่ยับไป อุชิก็เตะมามักซี่เตะคืนเหมือนกันเอามันสองมาเอาคืนแล้วมักซี่มาเอาคืนแล้ว ล็อกคอไว้ เอาที่ไม่แทงเขากรรมการก็แยกมา เริ่มดูเดือดกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอุชิเดินเข้ามาใหม่ ยังยิกยักใส่กันอยู่ ยังหาวิธีเข้ามาอยู่นะครับอุชิ มักซี่เตะไป เจาะยางวืดไปอีกครั้งหนึ่ง เอาอุชิก็เตะสูงเลยนะครับโต้โดดเตะเลยมาทั้งสองมันสองมาครั้งโอ้ล้มลงไปด้วยกันเลยนะครับเอาต่างคนต่างรีบลุกเลยนะครับ มาเลยกันไหม โอ้จระเข้ฟันหางไปเตะสูงไปโอ้อุชินี่ เล่นหายากหลายท่าเลยนะครับโชว์เลยครับเตะโอ้เตะวืดละเสียหลักล้มลงไปลุกมาไหม แสดงลีลาโชว์ลีลาเลยนะครับอุชิ มักซี่ก็รอสวนอยู่ ทำท่าจะทีบมักซี่ เดินเข้าไปโอ้โดนเตะเลยนะครับ มักอุชิเตะไปกอดคอได้หมดยกนะครับหมดยก เริ่มมันไปเรื่อยๆนะครับมวยต่างชาตินี้ สู้กันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ ทีมงานก็แจ้ทางมวยให้อยู่นะครับดูเหมือนอุชิจะเป็นฝ่าย ออกอาวุธได้ดีกว่านะครับยกแรกผ่านมามาว่าตอนยกที่สองเลย กรรมการเช็ดหน้าเช็ดนวมให้ก่อนนะครับ อุชิบิจากโมร็อกโก เอาทีบเลยอุชิ เป็นวันยกนี้มักซีเดินลุยนะเอาก่อนเขาแทงเขาไป หมัดเตะมาเลยอุชิ จระเข้ฟันหางครั้งโอ้สามารถมาเตะมาเอาหมัดแรกกันเลย โอ้ เตะก็หมัดแรกกัน ยังเป็นฝ่าย บุกอยู่นะครับอุชิ มันสองมามันสองมาโอ้มาเป็นชุดเลยอุชิมันเข้าไปครั้งหนึ่งมันสองมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเลย เอามักซี่ก็ถีบไว้อยู่นะครับ มักซี่จะเอาขึ้นแล้ว อุชิเตะเจาะยางไปเตะไปครั้งหนึ่งเอา มักซี่เดินดูแล้ว มันกอดคอได้หาจังหวะแทงเขา แทงเขายัดเข้าไป ดันหน้าเขาเชือกอุชิ ผ่ากองมานะครับ เป็นมักซี่เดินบ้างตอนยกนี้ เอาเตะเบือดไป อุชิ โอ้ฟันศอกไปมักซี่ โอ้ ต่างคนเอาแทงเขาจะเข้าไปครั้งหนึ่งฟันศอกเข้าไปโอ้เอาคืนแล้วนะครับมักซี่แทงเขาเข้าไปครั้งหนึ่ง แทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้เวียงล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับจะผ่ากอกเลยล้มไปด้วยกันทั้งคู่อุชินี่มาเล่นวงในด้วยนะครับ มักซี่จับคอได้ก็แทงเขาเลยประสบการณ์มวยมากกว่านะครับ มักซี่เดินมาอุชิย้ำไว้ อุชิตีไว้เอาอุชิจะกอดคอนะครับ อุชิไม่กอดเอาแทงเขาไป มักซี่แทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไป แทงเขายัดเข้าไปครั้งหนึ่งฟันศอกไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้โอ้เกือบเสียหลักก็แทงเขายัดเข้าไปโอ้ได้ชีบคอได้ครับมาเป็นจุดแทงเขายัดเข้าไปครั้งมักซี่แทงเขาตอนนี้อุชินี่พยายามจะดิ้นหลุดให้หลุดนะครับ โอ้เขามาเป็นชุดเลยยกแรกโดนพายุหมัดของอุชิ ยกสองมักซี่เนี่ยแทงเขาเข้าไปหลายชุดเลยมักซี่ยับมาหมัดสองมืดไป เตะเจาะยางไปเอา มักซี่จะเข้ามากอดโดนหมัดเลย เอาหมัด1-2หมัดสองอุชิหมัดสองเข้าไปหมัดสองไปครั้งหนึ่งโอ้รวมหมัดชุดใหญ่เลย มีการเป๋ไปนิดนึงมักซี่เอา ตอนนี้มักซี่แทงกอดคอได้หาจังหวะแทงเข่าเอากรรมการแยกมากอดนานไป เวลาหมัดก็มาเป็นชุดเวลาเข่าก็ไปมันชุดกันเอาตอนนี้มักซี่จะเอาคืนแล้วเดินไปจะกอดไม่กอดแล้วมักซี่ เอาอุชิยึกใส่อยู่อุชิไม่ให้กอดนะก็วนลงไป อย่างยึกยักใส่กันอยู่ มักซี่เอา อุชิหมัดสองข้างหน้าเลย อุชิแทงเอามักซี่แทงเขามาเลยนะครับ อย่างสู้กันนะโอ้อุชิหมัดสองข้างหน้า ถีบไปไม่โดนหมัดของอุชิอีกครั้งหนึ่ง เอาอุชิถีบมามักซี่เตะไปเอาหมดยกนะครับหมดยกที่สอง เขาก็หมัดแลกกันเลยนะครับ มาดูว่าทีมงานจะแก้ทางมวยให้ยังไงต่อนะครับยกที่สามนี้ ดูเหมือน บัตเตียนมักซี่จะเริ่มแทงเขาได้เป็นชุด อักรามก็บอ อักรามอูชบิก็บอให้แทงเขานะครับก็วนออกไปอยู่นะครับมาดูว่ายกที่สามจะเป็นไง ถึงวันเตรียมความพร้อมให้ก่อนชนะชนวมก่อน พร้อมแล้วก็ลุย เอา จะจับคอแทงเขายังไม่ให้จับเลยนะครับมักซี่นี่จะจับคอ เอาอุชิตจะเตะโดนที่ไว้นะครับ มักซี่เดินเข้าไปมักซี่มาสองเข้าไปมาสองเข้าไป โอ้อุชิก็วนออกไปนะครับ อุชิมาสองเข้าไป อุชิเดินบ้างตอนนี้อุชิขยับเข้ามา อุชิจะย่าง มักซี่ก็รอสวนอยู่ ต่างคนต่างเปลี่ยนกันบุกโอ้มันสองไปมักซี่แต่โดนถีบไว้อยู่ เจาะยางมาโอ้อุชินี่เจาะยางระวนเลยเตะมาครับโอ้เสียหลักลงไปโดนเจาะฐานล่างนะครับ เป็นมักซี่เดินเข้าไปโอ้อุชิมันสองมา มันสอง สวนไว้อยู่โอ้หมัดวืดไปเสียหลักไปนะครับมักซี่ พยายามจะกอดคอแต่ยังกอดไม่ได้นะครับอุชิไม่ให้กอดคอแล้วถีบไว้ มักซี่เดินไปอุชิมันสองมาโอ้ศอกวืดไปมักซี่ โอ้เอาแล้วจะจับคอไม่จับแล้วมันสองสวนมาแล้ววนไปนะครับอุชิ อุชิวนลงไปเตะมาเอาจับคอได้ แทงเขายัดเข้าไป โอ้มักซี่จะจับคอได้ก็ได้แทงเขาอยู่เหมือนกันนะครับกรรมการแจ้งมา วานกลางเวที ตอนนี้มักซี่ก็จะพยายามจะเข้าไปจับคอนะครับชีบคอแทงเขาอุชิหมัด1-2สวนมาแล้วก็วนไปมันสองมันสองสวนมา มันสองเข้าตัวเข้าหน้าโอ้กอดคอไม่ได้เลยนะครับตอนนี้อุชิหมัดสองเข้าไป โอ้ มักซี่นี้เริ่มดูทีมงานแล้วนะครับแทงเขาเข้าไปแต่เวือดไปนะครับ มักซี่ต้องเดินไล่แล้วโดนหมัดเอาอุชิหมัดสวนแล้วก็วนไป หมัดฮุบหมัดฮุบเข้ามา อุชิเตะมาเตะเจ้าย่างโอ้มักซี่นี่เริ่ม เหมือนจะถอดใจบ้างนะครับจับไม่ได้เนี่ยอุชิหมัดสองมาโอ้มักซี่ฟันศอก ปัดเบี่ยงไปก็เบิดนะครับ เอาอุชิหมัดสองหมัดสองไป พยายามจะจับคอนะครับแต่อุชิถีไว้แล้วก็หมุนออกมาไม่เล่นวงในด้วยหมัดสวนมาเหมือนกันเอากอดคอได้ทำไงแทงเขายัดเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้ นั่งลงไปกรรมการดูก่อนเหมือนกับโดนกระจับนะครับ การเตือนห้ามให้ระวังกระจับก่อนนะครับระวังกระจับหน่อย ขอโทษขออภัยกันลุยกันไหม มักซี่เดินบุกเข้ามาไหม โอ้หมัดทั้งสองเข้าหน้าเลยอุชิ หมดยกที่3นะครับ ดูเหมือนยกนี้ อุชิจะ ต่อยแล้ววนไปทำให้มักซี่นี้กอดคอชีบคอไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนยกที่4ว่ายกนี้มักซี่จะได้แทงเข่าไหมนะครับ อุชินี่ ต่อยแล้ววนนะครับ ไม่ให้ จับคอได้ไม่เล่นวงในด้วยนะครับ ยกที่4ลุยกันไหม ทีไว้อุชิทีไว้แล้วก็วนไว้เตะมา อุชิ ก็หมัดสองเข้ามามักซี่เดินเข้าไปจะจับคอจับคอได้แล้ว ฟันศอกไปฟันศอกวืดไป อุชิเจาย่างแล้วก็ถอยไปนะครับตอนนี้มันเล่นวงในด้วยแล้วอุชิเตะมา มักซี่ยังเดินเข้าไปอยู่เตะมาเรื่อยๆเตะมาอีกครั้งหนึ่งอุชินี่เจาย่างมา ยึกใส่อยู่ โอ้มักซี่นี่จับไม่ได้เลยครับตอนนี้เข้าไป จะจับคอก็ไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง มันโดนหมัดสวนมาเลย เอาแทงเขาได้อยู่อุชิมาเข้าลำตัวโอ้แทงเขาไปเหมือนกันมักซี่ เอามักซี่กอดเขาได้แล้ว ทำให้แทงเขายัดเข้าไปเอา จีบคอได้แล้ว ทำไงเอาผลักออกมาได้แล้วอุชิ โอ้โดนเตะนะครับเอาโดนหมัดเข้าลำตัว เอาหมัดโอ้หมัดแรกกัน บางทีเอากอดคอได้ครั้งนึงเอากรรมการแยกมานะครับยังไม่ได้แทงเขาเลย ดูเหมือนโดนลำตัวจะมีอาการแล้วครับ อุชิเอามักซี่เดินลุยไปไหม จะจับคอได้ไหมเอาอุชิมัดทุบไป มักซี่นี่ก็ไม่ตั้งการแล้วนะครับเดินไปจะหาวิธีจับคอก็จับยากเหลือเกินนะครับโยนเขาเข้าไปเลย มักซี่โยนเขาเข้าไปดื้อๆเลย เดินเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้ดอกนี้เขาเต็มอกเต็มๆเลยสุดเลยนะครับกรรมการต้องนับเลยนะครับ การนับเลย โดนเขาเต็มๆเลยจับคอไม่ได้โดดเขาลอยใส่เลยนะครับ ยังสู้อยู่กรรมการบอกลุยไหม มักซี่เดินไปโอชิก็วนไปโอชิเตะไปมักซี่เตะไปหมัดไปจับคอได้ ทำให้แทงเขายัดเข้าไปโอ้ล้มลงเลย นั่งกองนั้นกรรมการต้องนับเลยนะครับ โอ้โดน2ดอกเข้าไปนี่อ่อนเลยนะครับ อุชิ กรรมการนับอยู่ ยังสู้อยู่นะครับ โอ้แรกๆมันจะจับคอไม่ได้นะครับ ยังดูกันอยู่ยัง วนออกไปอยู่อุชิ มัดทุบไปโอ้จับคอไม่ได้เลยมักซี่ อุชิเตะวืดไป มักซี่ก็เตะวืดไปเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างอ่อนป้อแป้ไปเหมือนกันนะครับ อุชิก็เจาะยางมาจระเข้ฟาดหางมาอ้าวพยายามจะจับคออยู่เหมือนกันนะครับมักซี่พยายามจับคออ้าว มักซี่จะจับคออุชิก็วนไว้โอ้อุชิมัดทุบมามัดทุบมา เอา มักซี่จับคอได้ครั้งนึงแทงเขายัดเข้าไป โอ้หมดยกนะครับหมดยก มาว่าตอนยกที่5เลยนะครับยกสุดท้ายมาดูว่ามักซี่ จะแผงฤทธิ์อีกหรือเปล่าอุชิจะแก้เขายังไงนะครับโดนไป2นับเลย กรรมการก็เช็ดนวมเช็ดหน้าให้เตรียมความพร้อมให้ ให้มาจับมือ ทักทายกันก่อนนะครับยกสุดท้าย กรรมการบอกลุย มักซี่เดินไป อุชิก็วนอย่างเดิมนะครับ ผวาเข่าไปเลยนะโดนเข่าไป2นับ โดนไป2นับกลับจากเข่านี่ก็เลยไม่กล้าบุกเลยนะครับ มักซี่ยับไป อุชิก็วนอย่างเดิมนะครับต่อยแล้ววนมักซี่ทีไป อุชิก็ยังวนออกไปอยู่ก็ หมัดทุบมายังไม่โดนนะครับอุชิ มักซี่ก็ทีไป เดินไปเจาะยางมาอุชิเจาะยางอยู่เจาะยางขึ้นเหมือนกัน ยังอยู่ห่างกันอยู่ครับต่อยยังไม่ค่อยถูกกัน ยังวืดไปวืดมาอยู่ อุชิก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้นะต่างคน ต่างผ่อนเจมอยู่ โดดเขาลอยเข้าไปครั้งหนึ่งศอกไปโอ้มักซี่เอาตอนเผลอนะครับ ใช้จังหวะเผลอเอามัดเลือดมาอุชิ มักซี่เอาตอนเผลอโดดใส่เลยนะครับโดดเข่าลอยใส่เลย ยังเป็นอุชิเดินเข้าไปอยู่พยายามจะจับคอแต่ไม่ให้จับนะครับ อุชินี่ไม่ให้จับคอวนไปเรื่อยนะครับ รอสวนแล้วก็ วนไป มักซี่ยังขยับเข้าไปโยนะครับ หาจังหวะจับคอแทงเข่าโยนะครับ อุชิก็ไม่กล้าหมัด ฮุบเข้าไปใกล้ๆนะครับกลัวจับคอแทงเข่าผวาเข่าอยู่นะครับเอาอุชิเตะวืดไป หมัดหนึ่งสองมาเอา จับคอได้โอ้เสียหลักไปเลยครับ อุชินี่เหวี่ยงออกไปไม่ให้แทงจับคอได้ มักซี่ก็จับเข้าไป อุชิก็วนไปอยู่นะครับ จ่อยางเกือบเสียหลักไปนะครับอุชิเกือบเสียหลัก มักซี่เตะไป อุชิขยับบ้าง ต่างคนต่างยึกใส่กันอยู่ จอยางโอ้คนหนึ่งจอยางคนหนึ่งจระเข้ฟาดหางนะครับ แต่ยังวืดไปทั้งคู่อยู่ จอยางวืดไปนะครับอุชินี่ไม่เข้าใกล้เลยนะครับ วนไปไกลๆนะครับ ยังวืดอยู่ แต่จอยางมาก็วืดนะครับ จะจับขาได้หมัดสวนไปเหมือนกัน ดูเหมือนอุชิจะมั่นใจนะครับถอยวนไปโอ้หมัดฮุบมาก็วืดเหมือนกัน หมัดเข้าลำตัวไป หมัดเข้าแล้วก็ถอยวนไปนะครับต่างคนต่างมั่นใจอยู่ตอนนี้ ยังทำอะไรกันไม่ได้ยังวนยัง พยายามจะเข้าไปจับคออยู่นะครับมักซี่เอาอุชิเตะไป เอาหมดยกนะครับหมดยกก็ ขอโทษขออภัยกันนะครับ น้ำใจนักกีฬาอาชีพเดียวกันนะครับ มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ประเทศไหนแล้วระหว่างฝรั่งเศสกับโมร็อกโกนะครับ ระหว่างบัสเตียนมักซี่จากฝรั่งเศสกับ ก็เป็นนั้นว่าบัสเตียนมักซี่จากฝรั่งเศสชนะคะแนนไป 49-47 นะครับกรรมการก็มาชูมือให้นะครับโอ้ ได้มา2นับเต็มๆเลยนะครับ ก็ได้ ชนะคะแนนไปพร้อมกับคว้าเข็มขัดแชมป์นะครับกรรมการเอาเข็มขัดแชมป์มาคาดให้นะครับ ก็ยินดีกับบัสเตียนมักซี่เป็นกำลังใจให้อากรามอูชิบิจากโมร็อกโกนะครับ วันนี้เข็มขัดแชมป์ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ